ที่เราวิเคราะห์ก็คือว่าถ้าเราดูจับประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าแกนแกนของมันก็มีอยู่สองประเด็นแค่นั้นแหละครับว่า เรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นธรรมความไม่เป็นธรรมและความเหลื่อมล้ำนี่เป็นปัญหาที่ผู้คนเกี่ยวข้องเหมือนที่พี่สุวัฒน์ว่ามานะครับเหมือนกันกับจับประเด็นความไม่เป็นธรรมความเหลื่อมล้ำในการจัดการทรัพยากรจัดการดินจัดการน้ำจัดการป่าก็เหมือนกันประเด็นที่สองก็คือว่า วิกฤตที่เกิดจาก การเสื่อมโทรมของฐานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นสาเหตุหลักๆสองสองสาเหตุหลักๆเป็นอาการปัญหาที่ที่เราคิดว่าเป็นอาการปัญหาที่จะต้องสืบค้นและหาวางระบบในการแก้ไขต่อไปครับ เวลาเรามาดูระบบที่จะไปให้เกิดการแก้ไขเราก็ไปดูที่สาเหตุนะครับสาเหตุจริงๆก็มีอยู่สี่สาเหตุหลักๆที่เราจับและพยายามทำกันมาตลอดก็คือว่าเรามองว่าเรื่องนโยบายและกฎหมายนะครับ ที่ใช้ในการบริหารจัดการมันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่นำไปสู่เรื่องความไม่เป็นธรรมและก็ผูกขาดกลไกในการบริหารจัดการหน่วยงานราชการอะไรต่างๆก็มีค่อนข้างที่จะเทอะทะใหญ่โตล้าหลังไม่เหมาะสมนี่ก็เป็นปัญหาในทางโครงสร้างที่มัน ยาวนานมาโดยตลอดนะครับประเด็นที่สองคือเรื่องความรู้ที่ใช้ในการบริหารจัดการดินจัดการน้ำจัดการป่า นะครับเป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสมหลายคนเรียกว่าอาณานิคมทางปัญญาลอกเลียนฝรั่งมาเหมือนเมื่อกี้คูน้ำคูคลองมันก็ ว่ากันไปแบบนึงนะครับเพราะว่า ประเด็นที่สามคือว่าที่เราจับที่มองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา สำคัญก็คือเรื่องการขยายตัวในเรื่องของระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่นะครับโรงงานนะครับความต้องการในการใช้ฐานทรัพยากรต่างๆมันมีมากขึ้นการลุกป่าต้นน้ำการใช้ฐานทรัพยากรแบบฟุ่มเฟือยผมว่าสามประเด็นหลักสุดท้าย ที่ทำให้การจัดการทรัพยากรไม่สำเร็จเพราะเป็นเรื่องความอ่อนแอของภาคประชาชนภาคประชาสังคมนะครับ โดยระยะหลังนี้ก็มีความ อ่อนแอแล้วก็ เรียกว่าแตกแบบไม่เป็นขบวนมากขึ้น มีขบวนพอชมีขบวนสตสมีขบวน เอ็น จี โอ มีขบวนเครือข่ายน้ำมีขบวนเครือข่ายป่ามีขบวนทสมมีขบวน เรียกได้ว่า เอ็น จี โอ เองก็ไม่สามารถที่จะจัดขบวนกันได้นี่ผมก็เป็นสี่ สี่สาเหตุหลักที่ทำให้เราไม่สามารถข้ามพ้นวิกฤตอะไรต่างๆได้ ทีนี้ จากสี่สาเหตุหลักเนี่ยเราก็มาลองออกแบบแนวทางในการขับเคลื่อน นะครับเราคิดว่า ถ้าจะขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการปฏิรูปเนี่ย สิ่งที่เรายึดตรงกันคือว่าใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง หรือเรียกว่า area approach ใช้พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยหมู่บ้านหน่วยตำบลหน่วยลุ่มน้ำหน่วยอะไรต่างๆ เอ็น จี โอ ที่ทำเรื่องเหล่านี้ก็จะใช้หลักคิดในเรื่องการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งเป็นฐานคิดมาโดยตลอด นะครับ บางหมู่บ้านที่อยู่ป่าอีกประเภทหนึ่งก็จะจัดการอีกแบบหนึ่งบางหมู่บ้านที่มีอันนี้ก็เป็นฐานคิดพื้นฐานที่จะทำให้เกิดการจัดการที่มันเหมาะสมในระบบนิเวศประเด็นที่สองคือว่าเราจะต้องปฏิรูปกลไก นะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่ดังนั้นนั้นนั้นไม่ว่าจะเป็นองค์กรชุมชนองค์กรท้องถิ่นหน่วยงานราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคบรรดาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องจับมาปฏิรูปร่วมกันให้ได้จับมาเป็นผู้มีส่วนได้เสียจับมาร่วมกันคิดวิเคราะห์แล้วกำหนดเป้าหมายร่วมกันให้ได้นะครับประเด็นที่สามคือว่าถ้าเราจะปฏิรูปก็คือเรื่องเราต้องปฏิรูปเรื่องข้อมูลและความรู้ที่ใช้ในการบริหารจัดการ ประเด็นที่สี่คือว่าแนวของเราคือว่าต้องปฏิรูปเรื่องอำนาจในการบริหารจัดการ เพราะว่าอำนาจตัวนี้มันเป็นอำนาจที่ขึ้นอยู่กับกฎหมายข้างนอกเป็นส่วนใหญ่นะครับคนที่เกี่ยวข้องผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะคนยากไร้คนชายขอบเป็นกลุ่มที่เป็น stakeholder เป็นกลุ่มคนที่ไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการมากที่สุดมันก็เป็นเรื่องที่เราต้อง ใส่ใจกำหนดเป็นแนวทางในการทำงานของพวกเรานะครับสุดท้ายสองประเด็นก็คือในการจัดการเนี่ยเราอยากจะให้เกิดกลไกในการบริหารจัดการใหม่ๆนี่เป็นเป้าของเรานะครับว่าเราจะต้องสร้างกลไกในการบริหารจัดการใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นมาได้ แล้วสุดท้ายที่สุดนะครับถ้ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่ารากฐานที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงไปสู่การปรับปรุงกฎหมายและนโยบายในท้ายที่สุด นะครับถ้าเราเดินหน้าในกระบวนการทำแบบนี้ครับทีนี้ในประสบการณ์ต่อไปนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาจริงมันเนื่องจากเวลาจำกัดผมตัดเรื่องทำอะไรไปมาบ้างเพราะจริงๆจะคล้ายๆกัน นะครับเรื่องแรกเรื่องกระบวนการการปฏิรูปโดยการจัดทำเรื่องเรื่องข้อมูลนะครับผมคิดว่าทั้งพอชทั้งสตสทั้ง เอ็น จี โอ และขบวนประชาสังคมทั้งหมดเนี่ย ในในในกรณีอย่างเรื่องการปฏิรูปในเรื่องการแก้ไขปัญหาโดยใช้ข้อมูลเป็นตัวเดินเรื่อง นะครับ ในการสำรวจหรือจัดเก็บข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะเรื่องที่ดินเนี่ยถ้ายกตัวอย่างคือว่าเมื่อก่อนเนี่ย เรารอ นโยบายรอมติคณะรัฐมนตรีรอคำสั่งรอระเบียบต่างๆแต่เมื่อขบวนพอชขบวนสสขบวนประชาชนบอกว่าไม่ต้องรอสิ่งเหล่านี้ เราสามารถลุกขึ้นมาทำได้เองเลยนะครับมีแผนท่งมีแผนที่เข้าไปมีเครื่องมือ จี พี เอส เข้าไปนะครับ ไอ้กระบวนการแบบนี้ผมว่าเราเราได้ปฏิรูปแล้วนะครับปฏิรูปในการ เริ่มต้นในการจัดการการจัดทำข้อมูลแล้วข้อมูลเหล่านั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่ถ้ารัฐทำนะครับรัฐก็จะแยกเป็นหน่วยงานสทกก็จะไปกรมป่าไม้ไปกรมอุทยานไป โครงการหลวงไปทุกคนต่างทำตามขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่แต่ถ้าภาคประชาชนทำเนี่ย เอาข้อมูลทั้งหมดมาจัดการมาบริหารจัดการทั้งหมด แล้วทำให้ข้อมูลนั้นมันได้รับการยอมรับนะครับ ซึ่งนะครับหลายๆที่เนี่ยนำ สามารถพัฒนาเป็นระบบข้อมูลของท้องถิ่น นะครับมีระบบแผนที่มีระบบ เอ็ม ไอ เอส นะครับมีระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในหน่วยนั้นๆบางตำบลมีระบบ เอ็ม ไอ เอส มีฐานข้อมูลทุกครัวเรือนขึ้นมาผมคิดว่านี่คือการวางรากฐานการปฏิรูปที่แท้จริงนะครับว่าเราเข้าถึงและจัดการข้อมูลให้ได้และที่สำคัญก็คือว่าผมคิดว่ากระบวนการนี้ มันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางความคิดในเรื่องอำนาจ นะครับในการจัดการปัญหา เมื่อก่อนเรารอ เห็นไหมครับรอว่าเมื่อไหร่กรมป่าไม้จะมาสำรวจข้อมูลให้แล้วก็เมื่อไหร่รอรอแต่ผมว่าตอนนี้วิธีคิดเรื่องอำนาจได้เปลี่ยนไปนะครับถ้าเรามองผ่านเรื่องการปฏิรูปขบวนการที่เราลงไปทำอยู่นะครับเราได้เปลี่ยนแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปได้มากแค่ไหนก็ว่าอีกทีหนึ่งครับประประเด็นที่สอง ที่ผมคิดว่า เป็นบทเรียนและผลสำเร็จที่พวกเราทำกันมาคือการปฏิรูปเรื่องกลไกในการขับเคลื่อนปัญหา ผมคิดว่าหลายที่นะครับ ในเรื่อง กลไกองค์กรชุมชนเราต้องยอมรับว่าองค์กรชุมชนในปัจจุบันมันไม่เหมือนอดีต หลายชุมชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์องค์กรชุมชนตนตนเองตรงไปตรงมาวิพากษ์ให้เห็นศักยภาพและข้อจำกัดขององค์กรชุมชนหมู่บ้านมันไม่ได้โรแมนติกเหมือนในอดีตหมู่บ้านมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเคลื่อนย้ายแรงงานมีคนที่ฝ่าฝืนระเบียบกติการะเบียบกติกาชุมชนไม่สามารถจัดการได้เพราะคนทำผิดส่วนใหญ่เป็นเมียกำนันผู้ใหญ่บ้านสมมติอย่างนี้นะครับ เพราะระเบียบกติกาต่างๆมันมันก็ไม่สามารถบังคับได้โดยชุมชนโดยลำพัง เพราะฉะนั้นนึกว่าเราเราก็เริ่มยอมรับความจริงเราก็ต้องทำงานปฏิรูปโดยเอา stakeholder โดยเอาหน่วยงานอื่นๆที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับพวกเราในการที่จะช่วยให้เกิดพลังในการควบคุมระเบียบกติกาชุมชนไปเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจของ หน่วยอื่นๆใช้อำนาจของท้องถิ่นใช้อำนาจของกรมป่าไม้ใช้อำนาจของข้าราชการส่วนอื่นมาเกี่ยวข้องผมคิดว่าเนี่ยการปฏิรูปในเชิงองค์กรว่าองค์กรชุมชนมันไม่สามารถอยู่ได้โดยลำพังภายโดยองค์กรชุมชนจะต้องสามารถจัดการตนเองและก็จัดการคนอื่นได้ให้เข้ามาหนุนตัวเองไม่ใช่จัดการอะไรโดยตัวเองแบบเบ็ดเสร็จแต่ต้องจัดการตัวเองโดยจัดการคนอื่นให้มาหนุนเสริมข้ออ่อนขององค์กรชุมชนได้ผมคิดว่าหลายชุมชนก็ก็ไปในลักษณะนี้นะครับและยิ่งปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมว่าตอนนี้ในชุมชนมันมีหมวกเยอะมาก ผมไปวงทสมโอ้โหเครือข่ายทสมจะปฏิรูปการจัดการทรัพยากรมีทสมระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอมีเครือข่ายไอ้ความซับซ้อนตรงนี้ผมว่าถ้าเราไม่คลี่คลายตรงในระดับหมู่บ้านระดับชุมชนให้ชัดเจนเนี่ยจะจะยุ่งมาก จะมีเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจะมีเครือข่ายของสตสจะอันนี้เป็นเป็นปมใหญ่มากในความเห็นว่าถ้าระดับรากฐานไม่ปฏิรูปว่าอะไรคือแก่นแกนสาระที่เราจะขับเคลื่อน นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นประเด็นปัญหาสำคัญที่ที่ที่ผมคิดว่าหลายพื้นที่ได้ปฏิรูปสาระตรงนี้แล้วได้ข้ามพ้นหมายความว่ามองมันอย่างวิพากษ์วิจารณ์มององค์กรชุมชนอย่างที่มันเป็นจริงเห็นทั้งด้านที่เป็นศักยภาพและเห็นด้านที่เป็นข้ออ่อนแล้วก็จัดการของมันอันนี้ผมว่าหลายๆพื้นที่ไปถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็ ประเด็นสำคัญตอนนี้คือว่าในแง่ องค์กรปกครองท้องส่วนท้องถิ่นนะครับ หลายพื้นที่เราก็ เห็นนะครับว่าสามารถที่เข้าไปเกาะเกี่ยวและใช้องค์กรปกครองท้องถิ่นให้เป็นประโยชน์ได้นะครับรวมทั้งข้าราชการส่วนภูมิภาคส่วนกลางนะครับผมคิดว่า อันนี้มันก็ เป็นเป็นพัฒนาการในเรื่องการปฏิรูปองค์กรนะครับ ต่อไปครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องข้อมูลเรื่องที่สองเป็นเรื่ององค์กรนะครับเรื่องที่สามเป็นที่ที่ผมอยากจะพูดเยอะหน่อยก็คือเรื่องการปฏิรูปเรื่องอำนาจในการจัดการปัญหาเนี่ย นะครับ หลายพื้นที่นะครับได้เริ่มทำข้อมูลจัดการตัวเองแล้วก็ทำเรื่องเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติท้องถิ่นหรือทำเรื่องธรรมนูญชุมชนอันนี้ผมก็เรากำลังเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างอำนาจ หลายพื้นที่นำหลักสิทธิชุมชนตามมาตรกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับผ่านให้ทำเรื่องเทศบัญญัติทำเรื่องข้อบัญญัติไปรับรองสถานภาพของกลุ่มต่างๆนะครับให้เป็นกลุ่มที่ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ในการดูแลจัดการป่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ในการจัดการน้ำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหลายที่ไปออกเทศบัญญัติทำให้กลุ่มเหล่านี้ครับในอนาคตนะครับมีหลายพื้นที่ทำไปแล้วปรากฏว่าหนึ่ง ในเรื่องการจัดทำแผนสิ่งแวดล้อมในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลมีกลุ่มคนที่มีสิทธิ์โดยชอบขึ้นมาจัดทำแผน ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่นะครับเมื่อก่อนคนทำแผนในการอนุรักษ์การฟื้นฟูเป็นคนที่ไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เมื่อกฎหมายรัฐธรรมนูญออกมาแล้วก็มีคนไปทำเรื่องเทศบัญญัติเนี่ย สามารถทำให้เทศเทศบัญญัติมันรับรองสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยก็ทำให้เขามีสิทธิ์ในการ ทำแผน ครับสิทธิ์อันที่สองคือว่าสิทธิ์ในการเข้าถึงงบประมาณ เราพูดถึงเยอะว่าคนดูแลรักษาจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ขอทานที่จะวิ่งไปขอคนนั้นแต่เราไม่มีระบบงบประมาณในการรองรับเวลาชาวบ้านจะทำทีก็วิ่งไปขอตรงนั้นขอตรงนี้แต่ถ้าเราทำเทศบัญญัติทำข้อบัญญัตินะครับมันจะทำให้นะครับสิทธิในการเข้าถึงงบประมาณเนี่ยมันเป็นสิทธิโดยชอบโดยกฎหมายแล้วมันก็เริ่มขยับไปเชื่อมโยงจากองค์กรอื่นๆมีกองทุนสิ่งแวดล้อมระดับหมู่บ้านขึ้นมา ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นการปฏิรูปขั้นพื้นฐานสามเรื่องเนี่ยครับถ้าเราสาม สามารถดำเนินการนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ในเรื่องการจัดการอื่นๆนะครับมันก็จะทำไปสู่สู่ในเรื่องถ้าเราสามารถทำเรื่องเทศบัญญัติข้อบัญญัติในการจัดการทรัพยากร มันคือการปฏิรูประบบยุติธรรมต้นทาง มันสามารถคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนในการที่จะดูแลจัดการทรัพยากรได้ เราก็ทำเรื่องการปฏิรูปขั้นพื้นฐานขึ้นมาเราสามารถนำหลักการจัดการเชิงซ้อนการใช้กฎหมายแบบพหุนิยมทางกฎหมายหนึ่งพื้นที่สองกฎหมายร่วมกันอยู่ได้ บางอย่างใช้หลักเหตุผลชุมชนใช้สิทธิชุมชนบางอย่างใช้หลักกฎหมายส่วนกลางหนึ่งพื้นที่สองกฎหมายสามกฎหมายเป็นลักษณะพหุนิยมที่ทำให้เกิดการเจรจาต่อรองที่ ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าคนชายขอบมีสิทธิมีอำนาจโดยชอบนะครับและกระบวนการการจัดการที่เราบอกว่าประชาธิปไตยแบบ แบบแบบสนทนาแบบการเจรจาแบบการ แบบแบบการสนทนาเนี่ยครับ มันก็กลายเป็นแบบเป็นการเป็นการสร้างระบอบประชาธิปไตยที่คนในพื้นที่นะครับปฏิรูปในการจัดการแล้วก็เชื่อมโยงกับพลังต่างๆผมว่านี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆที่ผมว่าถ้าเราเดินหน้าต่อเนี่ยผมว่าโจทย์เรื่องการปฏิรูปตนเองแล้วก็การปฏิรูปเพื่อกระบวนการในการขับเคลื่อน ให้เกิดการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยสองสิ่งเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กัน ถ้าเราสามารถปฏิรูปแนวทางการจัดการตนเองให้ชัดเจน นะครับผมคิดว่าหลายพื้นที่ มันจะมีแนวทางที่แตกต่างหลากหลายผมว่าถ้าเรากำหนดว่าเราจะปฏิรูปกำหนดแนวทางยังไงคือการปฏิรูปตนเอง นะครับและประเด็นที่สองคือเราเราจะออกแบบขบวน ในการขับเคลื่อนเพื่อเกิดการปฏิรูปกฎหมายอย่างไรผมว่าสองสองโจทย์เนี่ยเป็นโจทย์สำคัญถ้าเราจะถกเถียงแลกเปลี่ยนกันครับขอบคุณครับ